แสดงเจ้าบทบาทคนนี้นะคะ ยกมือกราบเลยค่ะ
อุ๊ย กราบเลยเหรอ
ค่ะ
พี่ดี้นี่พี่ดี้พี่ดี้ชนานานะคะ
โอ้
ที่เรียกพี่เพราะว่าแบบหน้าแกสวยมากจริงๆไม่กล้าเรียกแม่นะคะ
ตัวจี๊ด เนาะ โอ้
ผู้ชมบอกเลยนะคะ พี่ดี้ของเรานี่สวยปังกะละมังหม้อไหมากนะคะ แล้วเป็นนักแสดงที่ยิ่งอยู่ยิ่งสวยหุ่นดีมาก
เออ หุ่นดีจริงๆ
หกสิบกะรัตนะจ๊ะ
ฮะ หกสิบเหรอ
หกสิบแล้ว งานลุมจริงๆค่ะ
เฮ้ย
แล้วสวยสดใส energy มาแรงโชว์แขนด้วยนะคะ ว่าเหนียงแม่ไม่มีนะจ๊ะ
โอ๊ย อายเลยอ่ะ
เออ
นี่อายเลยนะเนี่ย
ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าพี่ดี้ของเราเนี่ยเตรียมขึ้นเลขหกแน่นอนปีนี้ค่ะ แต่อายุไม่สามารถทำอะไรความสดใสความสวยของพี่ดี้ได้จริงๆ
ค่ะ
อืม
ดิฉันไม่กล้าเรียกแม่ค่ะเรียกพี่ก็พอค่ะ
อืม
ผมสั้นน่ารักสดใสออกกำลังกายตลอดเวลาค่ะ
เออ
เรียกว่าเป็นคนบันเทิงที่ดูแลตัวเองดีมากๆนะคะ ออกกำลังกายสม่ำเสมออาหารการกินก็จัดการอย่างดีมากค่ะ จริงๆพี่ดี้เนี่ยเขาเป็นคนทานทุกอย่างนะคะ ไม่ได้ควบคุมอะไรเลยนี่คือเลิศค่ะ
อืม
อยากกินอะไรก็กินเต็มที่ค่ะ แต่ในวัยที่โตขึ้นแล้วก็ต้องตระหนักมากขึ้นนะคะ ว่ากินอะไรถึงจะดีต่อสุขภาพ นี่เตือนใจพวกเราเลยนะคะ TikTok อะไรแกก็คือเล่นหมด เรียกว่าอัปเดต up level นะคะ ไม่เคยตกเทรนด์เลยค่ะ และแน่นอนนะคะว่าพี่ดี้ไม่ได้นิ่งนอนใจกับการก้าวเข้าสู่วัย หกสิบ ปี บอกเลย พี่ต้องสวยแบบคุณภาพ
ค่ะ
คุณภาพแบบไหนไปฟังพี่ดี้กันเลยจ้า
เราจะต้องเป็นผู้ใหญ่ที่ใครๆต้องอยากเข้าหานะคะ ถ้าเราเป็นคนอารมณ์ดีนะคะ ความคิดดีนะคะ แล้วก็มีความเขาเรียกอะไรอ่ะน่าสนใจก็จะมีเด็กๆเข้ามาคุยกับเรา สิ่งสำคัญคือเราอย่าตกสมัยเราต้องเรียนรู้ให้ทันสมัยนะคะ แล้วก็ต้องเอ่อก้าวไกลทันเทคโนโลยีด้วย เพื่อที่เราจะได้คุยกับเด็กรู้เรื่อง สื่อสารกันรู้เรื่องเอ่อไม่ใช่เขาถามอะไรมาไม่รู้จักสักอย่างแบ็คพิงคืออะไรนะคะ ไม่รู้จักนะคะเอ่อคือจริงๆแล้วเราต้องทันสมัยรู้จักหมดค่ะ ทั้ง TikTok อะไรต่างๆ ต้องเรียนรู้ค่ะ
ฟังดิฟังพี่ดี้แล้วเราอยากก้าวไกลทันเทคโนโลยีมากเลยนะ โอ
เออ
้
เนาะ
ติ๊กตง TikTok อะไรก็เราต้องเล่นให้ได้
เออ ใช
ห้ามตก่ยุค
เพลงเราต้องร้องให้ได้ครบทุกเพลง
ค่ะ
หมอลำอะไรเงี้ยลูกทุ่งต้องให้ได้หมดเลย
ต้องให้ได้ตามเทรนด์
ถูกบ้างผิดบ้างว่ากันไป
จริงใช
ใช่แล้วค่ะ
่